มันเงียบ ทรงพลัง และทำให้เป็นอัมพาตอย่างสิ้นเชิง การเคลื่อนไหวลับที่ยูเครนทำสำเร็จภายในรัสเซียเอง ซึ่งทำลายยุทธศาสตร์สงครามทั้งหมดของปูตินสำหรับปี 2025 ยูเครนเปิดฉากการรุกสองครั้งในรัสเซีย ควบคู่ไปกับการรุกในดินแดนที่ถูกยึดครองของยูเครน ซึ่งไม่เคยมีการประกาศ แต่มีผลกระทบอย่างมากต่อแผนสงครามของปูติน การรุกอย่างลับๆนี้หยุดรัสเซียจากการอ้างสิทธิ์ในดาเนสก์ และเป็นการปูทางสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก ซึ่งตอนนี้เราเริ่มเห็นการคลี่คลายในสนามรบยูเครน แผนของปูตินสำหรับปี 2025 นั้นง่ายมาก ภายใต้ฉากควันของการเจรจาสันติภาพที่เขาไม่เคยตั้งใจที่จะให้เกียรติ ปูตินจะเปิดฉากการรุกครั้งใหญ่ในช่วงฤดูร้อน โดยมีเป้าหมายหลัก 2 ประการ เป้าหมายแรกคือการยึดเมืองโปครอสก์ในดาเนสก์โอบลาสต์ เมื่อเมืองนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซีย ปูตินเชื่อว่ามันจะเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่ภูมิภาคดาเนสก์ที่เหลือจะล่มสลาย ประการที่ 2 รัสเซียพยายามจะสร้างเขตกันชนในซูนูมิโอบลาสต์ ซึ่งอาจขยายเข้าไปในคาคีฟโอบลาสต์ เพื่อป้องกันการรุกตอบโต้ของยูเครนในเคิร์สก์ อีกครั้ง สิงหาคม 2024 ได้เห็นยูเครนทวงคืนดินแดนประมาณ 390 ตารางไมล์ในแคว้นนั้น และรัสเซียต้องเสียทหาร 80,000 นายเพื่อเอามันกลับคืนมา แผนการอยู่ในสถานที่ ยึดโพรโซฟ และปกป้องภูมิภาคชายแดนรัสเซีย ยูเครนทำลายแผนเหล่านั้นด้วยการรุกอย่างลับๆ 3 ครั้ง ซึ่ง 2 ครั้งเกิดขึ้นบนดินแดนของรัสเซียเอง ครั้งที่ 3 หยุดรัสเซียจากการยึดโปรครอสก์ทำให้ปูตินต้องดิ้นรนเพื่อรักษาตำนานแห่งชัยชนะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของรัสเซีย วันที่ 6 กุมภาพันธ์ อเล็กซานเดอร์ เซียสกี้ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพยูเครน เปิดเผยสิ่งที่ยูเครนทำในช่วงต้นปี 2025 เพื่อหยุดยุทธศาสตร์สงครามของรัสเซีย ในปี 2025 กองกำลังป้องกันของยูเครนได้ดำเนินการปฏิบัติการรุก 3 ครั้ง 2 ครั้งในดินแดนรัสเซียในภูมิภาคเบลกรอดและภูมิภาคเคิร์สก์ การปฏิบัติการครั้งที่ 3 เกิดขึ้นในทิศทางดอนิเลีย เซียสกี้อ้างสิทธิ์ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ยูเครนเปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวรุก เมื่อรู้ว่าปูตินวางแผนอะไรไว้ มันบังคับให้ประธานาธิบดีรัสเซียต้องเหยียบเบรก โดยโจมตีรัสเซียอย่างหนักใน 3 จุดยุทธศาสตร์ ดังนั้นจึงรับประกันได้ว่าการรุกในช่วงฤดูร้อนจะไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ การรุกครั้งนั้นล้มเหลว เราจะเข้าไปดูว่านั่นหมายถึงอะไรสำหรับรัสเซียในอีกสักครู่ ก่อนอื่น เซียสกี้กล่าวว่าการปฏิบัติการลับของยูเครนทั้ง 3 ครั้งเกิดขึ้นในเคิร์สก์ เบลกรอด และดอนิเลีย ตามข้อมูลของยูโรไมดานและเพรส เซียสกี้กล่าวด้วยว่าไม่มีการประกาศปฏิบัติการเหล่านี้ต่อสาธารณชน แม้ว่าเซียสกี้จะไม่ได้เปิดเผยว่ายูเครนทำอะไรเพื่อทำร้ายแผน 2025 ของรัสเซีย แต่ก็มีรายงานเกี่ยวกับทั้ง 3 ภูมิภาคที่เขากล่าวถึง ซึ่งให้คำแนะนำ มาเริ่มกันที่เคิร์สก์กันก่อน เมื่อสิ้นปี 2024 ดูเหมือนว่าการรุกตอบโต้ของยูเครนในเคิร์สก์จะสิ้นสุดแล้ว รัสเซียได้รวบรวมกองกำลังประมาณ 50,000 นาย รวมถึงทหารเกาหลีเหนือประมาณ 10,000 ถึง 12,000 นาย เพื่อผลักดันยูเครนออกไป การปฏิบัติการส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จสำหรับรัสเซีย แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายมหาศาลที่เรากล่าวถึงก่อนหน้านี้ในวิดีโอ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือ ยูเครนไม่ได้หายไปจากเคิร์สก์ทั้งหมดในปี 2025 อันที่จริง เมื่อต้นปียูเครนได้เปิดฉากการรุกอย่างกระทันหันในภูมิภาคเคิร์สก์ ซึ่งทำให้รัสเซียประหลาดใจ และตามรายงานของการเดียน ดูเหมือนว่าจะเปิดตัวเพื่อดึงดูดสายตาของประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะเข้ารับตำแหน่งในขณะนั้น โดนัลด์ ทรัมป์ วิดีโอถูกเผยแพร่โดยช่องรัสเซีย ที่แสดงให้เห็นรถเกราะของยูเครน เคลื่อนที่ในสิ่งที่ช่องเหล่านั้นเรียกว่าม้าหมุน เพื่อขนส่งทหารราบเข้าไปในภูมิภาคเคิร์สก์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คอลัมน์เกราะยูเครนถูกถ่ายภาพ ขณะเคลื่อนที่ผ่านทุ่งหญ้าที่ปกคลุมไปด้วยหิมะของหมู่บ้านที่เรียกว่าบอลชายาซู ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองสูย่า ที่ยูเครนยึดครองระหว่างการรุกเคิร์สก์ครั้งแรก การเดียนรายงานว่าการปะทะกันในการรบ 42 ครั้งเกิดขึ้นในเคิร์สก์ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์อย่างเดียวเท่านั้น โดยมี 12 ครั้งยังคงดำเนินอยู่ณเวลาที่รายงานของสำนักข่าว ประมาณ 1 เดือนหลังจากรายงานของการเดียน ยูโรนิวส์เสริมว่ากองกำลังยูเครนสามารถรุกคืบหน้าได้ประมาณ 5 กิโลเมตร หรือประมาณ 3.1 ไมล์ เข้าไปในเคิร์สก์ โดยใช้ทางหลวงซูยาโอบายานส่วนใหญ่เพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ยูเครนยังสามารถยึดหมู่บ้านจำนวนหนึ่งในทิศทางของโอบายานและชาสเกียโคโนเพลกา ยูโรนิวส์รายงานในขณะนั้นว่า สถาบันสำหรับการศึกษาเรื่องสงคราม ไม่พบหลักฐานว่ากองกำลังยูเครนไปถึงโอบายาน แต่บางทีนั่นอาจไม่ใช่ประเด็น ถ้าการรุกในช่วงต้นปี 2025 นี้เป็นการรุกอย่างลับๆที่เซียสกี้กำลังใบ้อยู่ การยึดดินแดนที่ยูเครนสูญเสียไปในเคิร์สก์อาจไม่ใช่เป้าหมายหลัก จำไว้ว่ารัสเซียตั้งใจจะใช้ฤดูร้อนเพื่อสร้างเขตกันชนในซูนุมิ และอาจจะรวมถึงคาคิฟโอบลัสต์ด้วย ลองคิดดูว่ารัสเซียจะสร้างเขตกันชนนั้นได้อย่างไร มันได้รวบรวมทหารหลายหมื่นนายไว้ในเคิร์สก์เพื่อผลักดันยูเครนออกไปแล้ว ตรรกะที่ชัดเจนจะแนะนำว่า ซากของกองกำลังขนาดใหญ่นั้นจะเคลื่อนเข้าไปในซูมิและคาคีฟ หลังจากที่ยูเครนถูกกวาดล้างออกจากเคิร์สก์ โดยกองกำลังนั้นจะปูทางให้รัสเซียสามารถส่งกองกำลังเพิ่มเติมเข้าไปในทิศทางเคิร์สก์ได้เมื่อเวลาผ่านไป การที่ยูเครนเปิดฉากการรุกในเดือนมกราคม จะขัดขวางแผนเหล่านั้น ท้ายที่สุดแล้ว ทหารที่ถูกบังคับให้ต่อสู้กับการรุกคืบหน้าของยูเครนในเคิร์สอีกครั้ง จะไม่สามารถถูกส่งไปยังซูมิ หรือคาคีฟ เพื่อสร้างเขตกันชนได้ ยูเครนยังสามารถใช้การรุกระลอกที่ 2 นี้ เพื่อทำให้กองกำลังของรัสเซียในเคิร์สก์อ่อนแอลง ซึ่งหมายความว่ากองกำลังใด ๆ ที่สามารถข้ามพรมแดนเข้าไปในซูมิหรือคาคีฟได้ในที่สุด ก็จะหมดแรง และอาจกลายเป็นเหยื่อที่ง่ายสำหรับแนวป้องกันของยูเครนในภูมิภาคเหล่านั้น มีสิ่งหนึ่งที่เราทราบอย่างแน่นอน ไม่มีเขตกันชนที่มั่นคงอยู่ในยูเครน การปฏิบัติการเคิร์สในช่วงต้นปี 2025 นี้ เป็นการปูทางสำหรับการล่มสลายของยุทธศาสตร์กันชน ในช่วงฤดูร้อนของรัสเซียก่อนที่จะเริ่มขึ้น ติดตามเราต่อไป เพราะเราจะอธิบายว่าการรุกตอบโต้ที่ชาญฉลาดของยูเครน มีผลกระทบอย่างมากต่อแผนการที่กว้างขึ้นของปูตินอย่างไรในอีกไม่กี่นาที ก่อนหน้านั้นเราต้องพูดถึงเบลการอดด้วย ตอนนี้เช่นเดียวกับเคิร์สก์ เบลการอดเป็นภูมิภาคชายแดนรัสเซียที่ปูตินรู้ว่ามีความเสี่ยงต่อการรุกของยูเครน เขตกันชนที่รัสเซียตั้งใจจะสร้างขึ้น จะปกป้องเบลการอดมากพอๆกับที่ปกป้องเคิร์สก์ ซึ่งนำเราไปสู่การรุกอย่างลับๆ ครั้งที่ 2 ที่เซอร์สกี้กล่าวถึง อีกครั้งเซอร์สกี้ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดใดๆ เกี่ยวกับการรุกครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปได้มากที่สุด คือเขาอ้างถึงสิ่งที่ยูเครนทำในช่วงปลายเดือนมีนาคม 2025 และเข้าสู่เดือนเมษายน เมื่อวันที่ 23 มีนาคม Newsweek รายงานว่าการรุกของรัสเซียในยูเครนหยุดชะงักท่ามกลางการที่ยูเครนเปิดฉากการโจมตีตอบโต้เข้าไปในภูมิภาคเบลการอด ในจุดนี้สำนักข่าวกล่าวว่ายูเครนได้ถอนตัวออกจากภูมิภาคเคิร์สซึ่งอยู่ทางตะวันตกของเบลการอด ดูเหมือนว่ากองกำลังที่เปิดฉากการรุกใหม่เข้าไปในเคิร์สเมื่อต้นปี 2025 ถูกส่งไปประจำการใหม่ในเบลการอด ซึ่งสร้างปัญหาใหม่ๆ มากมายกับรัสเซีย เมื่อเคิร์สก์เป็นอิสระ รัสเซียตามทฤษฎีแล้วจะสามารถส่งกองกำลังเข้าไปในซูมิและคาคีฟ เพื่อจัดตั้งเขตกันชนที่ปูตินต้องการได้ แต่การรุกของยูเครนเข้าไปในเบลการอดจะเบี่ยงเบนทหารรัสเซียเหล่านั้นอีกครั้ง บังคับให้พวกเขาไปทางตะวันออกเข้าไปในเบลการอด เพื่อรับมือกับการโจมตีของยูเครนอีกครั้ง ที่ออกแบบมาเพื่อทำให้พวกเขาอ่อนแอลง สิ่งที่ทำให้การโจมตีในเดือนมีนาคมเหล่านี้ ดูเหมือนจะเป็นการรุกอย่างลับๆ ที่เซอร์สกี้อ้างถึงมากที่สุด คือยูเครนไม่ได้ยืนยันในขณะนั้น ดังที่ Newsweek ตั้งข้อสังเกตว่า รัสเซียอ้างว่ายูเครนได้ทำการโจมตีข้ามพรมแดนในเบลการอด โดยมีการรายงานว่าการโจมตีมุ่งเน้นไปที่หมู่บ้านเพลเชโวและเดมยานนอฟกาซึ่งอยู่ทางใต้ของเคิร์สก์เล็กน้อย รัสเซียกล่าวว่ายูเครนได้โจมตีหมู่บ้านเหล่านี้ด้วยทหาร 200 นายและรถถัง 5 คัน ทำให้บล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซีย ระบุว่ายูเครนประสบความสำเร็จในการยืดกองกำลังของรัสเซียด้วยการรุก
รัสเซียแน่นอนว่าอ้างว่าได้ทำลายการรุกของยูเครน ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่กรณี จนกระทั่งวันที่ 1 เมษายน คียิฟ อินดิเพนเดนต์ได้รายงานความคิดเห็นของประธานาธิบดียูเครนวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ ที่ยืนยันการมีอยู่ของกองทหารยูเครนในภูมิภาคเบลการอด สำนักข่าวกล่าวว่า การรุกมุ่งเน้นไปที่การบรรเทาแรงกดดันต่อกองทหารยูเครนที่ยังคงต่อสู้ในเคิร์สก์ ยูเครนใช้การโจมตีด้วยเครื่องจักร ซึ่งอาจเป็นไปตามที่รัสเซียอธิบาย พร้อมด้วยยานพาหนะทางวิศวกรรม ที่เคลียร์สิ่งกีดขวางและทุ่นระเบิดที่ขวางทหารของตนในการเข้าสู่เบลการอด โดยทั่วไปแล้ว ดูเหมือนว่าความสำเร็จใดที่ยูเครนทำได้จะไม่มีความสำคัญมากในแง่ของดินแดนที่ยึดครองได้ จอห์น ฮาร์ดี้ รองผู้อำนวยการโครงการรัสเซียที่มูลนิธิเพื่อการปกป้องประชาธิปไตยกล่าวว่า อย่างไรก็ตาม เช่นเดียวกับการรุกของเคิร์สก์ การได้รับดินแดนไม่ใช่ประเด็น ยูเครนกำลังยับยั้งรัสเซีย มันกำลังขัดขวางแผนที่ปูตินได้พัฒนาไว้สำหรับช่วงฤดูร้อน โดยการทำลายทหารของรัสเซียให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในภูมิภาคชายแดน ยิ่งกองกำลังที่เหลืออยู่อ่อนแอมากเท่าไหร่ มีโอกาสน้อยมากเท่านั้นที่รัสเซียจะสร้างเขตกันชนที่ปูตินได้มอบหมาย ดังที่เราเห็นในวันนี้ ยุทธศาสตร์ลับของยูเครนได้ผลอย่างสมบูรณ์แบบ ทุกแผนที่ปูตินมีสำหรับซูมิและคาคีฟล่มสลาย บันทึกข้างเคียงอย่างรวดเร็ว คุณกำลังดูช่องของเรา
และเรานำเสนอภาพรวมทั้งหมดให้คุณเสมอ กดติดตามเพื่อมองข้ามพาดหัวข่าว และนำหน้าเส้นโค้ง ด้วยเหตุนี้เราจึงมุ่งหน้ากลับไปที่ภูครอสค์และการรุกครั้งที่ 3 ที่เซอร์สกี้กล่าวถึง ซึ่งแตกต่างจาก 2 ครั้งที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว การรุกครั้งที่ 3 นี้ไม่ได้เกิดขึ้นบนดินแดนรัสเซีย มันเกิดขึ้นบนดินแดนที่รัสเซียขโมยมาจากยูเครน ถึงกระนั้นนั่นหมายความว่ายูเครนได้ดำเนินการรุกอีกครั้ง ทั้งต่อต้านและอยู่เบื้องหลังแนวรบ และครั้งนี้มีความสำคัญมาก แต่เดี๋ยวก่อน เราพูดว่าพรากอยู่เสมอ แต่การรุกที่เซอร์สกี้กล่าวถึงอยู่ในดรอบิเลีย มันเป็นเช่นนั้นจริง ๆ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงสำคัญ ดรอบิเลียอาจไม่ใช่ภูครอสค์แต่เป็นส่วนหนึ่งของภูครอสไกรยอน ซึ่งเป็นคำเทียบเท่ากับเขตของภูครอสค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งดรอบิเลียอยู่ห่างจากภูครอสไปทางเหนือประมาณ 22 กิโลเมตร หรือประมาณ 13.6 ไมล์ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมรัสเซียถึงต้องการมัน ด้วยการควบคุมดรอบิเลีย รัสเซียจะถือครองการตั้งถิ่นฐานที่ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการรุกเพิ่มเติมต่อภูครอสค์ นอกจากนี้ รัสเซียจะสามารถเข้าถึงทางหลวงดรอบิเลียโครมาทอสก์ในโดเนสก์ทำให้สามารถผลักดันไปยังเมืองสำคัญอีกแห่งในภูมิภาค ที่ปูตินต้องยึดครอง ก่อนที่จะสามารถอ้างสิทธิ์ในโดเนสก์ได้ เมื่อต้นเดือนสิงหาคม 2025 กองทัพรัสเซียสามารถยึดครองนิคมขนาดเล็กหลายแห่งในทิศทางดรอบิเลีย รวมถึงเวเซเล คาลิยอฟกา และโซโลตีโคลาเดส นอกจากนี้ยังพยายามจะข้ามทางหลวงดรอบิเลียโครมาทอส เพื่อที่จะสร้างฐานที่มั่นในนิคมโนวาและเปตริกา
หากกองกำลังของปูตินไม่ถูกหยุดในจุดนี้ นั่นน่าจะเคลียร์เส้นทางไปยังรอบิเลีย และจากนั้นไปยังภูครอสก์ ดังนั้นยูเครนจึงดำเนินการ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันเดียวกับรายงานอิสระของคายาฟ ยูเครนได้เปิดฉากการรุกเข้าไปในดรอบิเลีย การรุกดำเนินไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน และประสบความสำเร็จในการพลิกกลับความสำเร็จมากมายที่รัสเซียทำได้ ดังนั้นจึงกลับคืนสู่สภาพเดิมที่มีอยู่ในภาคดรอบิเลีย เมื่อเริ่มต้นฤดูร้อน เพียง 3 วันหลังจากการเปิดตัวการรุก อันเดร โควาโลฟ โฆษกของกองบัญชาการทหารสูงสุดของยูเครน อ้างว่ายูเครนได้หยุดการรุกของรัสเซีย และทำให้สถานการณ์รอบิเลียมีเสถียรภาพ การประจำการของกองกำลังอาซอฟที่น่าเกรงขามครั้งแรกมีบทบาท เนื่องจากหน่วยนั้นทำงานร่วมกับหน่วยอื่น ๆ ในทิศทางของรอบิเลีย เพื่อหยุดการรุกของรัสเซีย จากนั้นการพลิกกลับก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อถึงวันที่ 17 สิงหาคม ยูเครนได้ทวงคืนนิคมหลายแห่งที่รัสเซียใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ในการยึดครอง ตามทางหลวงรอบิเลียโครมาทอสก์ ก้าวหน้าไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายน และเซอร์สกี้กล่าวว่า การรุกของยูเครนประสบความสำเร็จอย่างมาก จนส่งผลให้ยูเครนทวงคืนดินแดน 175 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 67.5 ตารางไมล์ ที่รัสเซียยึดครองในภาคดรอบิเลีย ความสำเร็จหลายเดือนได้ถูกพลิกกลับ และตามที่เซอร์สกี้รายงานด้วยว่า ด้วยการกระทำที่วางแผนไว้อย่างดีและกล้าหาญของกองทหารของเรา หน่วยศัตรูบางหน่วยถูกล้อมไว้ ในที่สุด เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ผู้บัญชาการกองกำลังโจมตีทางอากาศของกองทัพยูเครน พลโทโอเล่ อพอสเทล ปรากฏตัวทางโทรทัศน์ยูเครน เพื่อประกาศการสิ้นสุดการรุกของรอบิเลีย วัตถุประสงค์ของยูเครนเสร็จสมบูรณ์ ผู้ยึดครองรัสเซียถูกผลักดันออกไปจากรอบิเลีย และสำหรับภูครอสก์ซึ่งเป็นสิ่งที่ปูตินต้องการจริง ๆ จากทั้งหมดนี้ อพอสเทลกล่าวว่าภูครอสก์กำลังถืออยู่ หน่วยของเราอยู่ในภูครอสก์และบางพื้นที่อยู่ใต้การควบคุมของเราแล้ว ฉันไม่คิดว่าศัตรูจะรายงานว่าพวกเขายึดครองมันได้โดยสมบูรณ์ และสิ่งนั้นจะไม่เกิดขึ้นในเร็วนี้ ดี มันยังไม่เกิดขึ้น การรุกในช่วงฤดูร้อนล้มเหลวอย่างเป็นทางการในจุดนี้ โดยสมมุติว่าเราให้ความกรุณากับปูตินมากพอ ที่จะดำเนินการรุกนั้นต่อไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน และด้วยเหตุนี้การรุกทั้ง 3 ครั้งของยูเครนก็เสร็จสิ้น และแผนสงครามทั้งหมดของมอสโกสำหรับปี 2025 ก็พังทลาย แล้วฤดูร้อนส่งมอบอะไรให้ปูตินจริง ๆ รัสเซียล้มเหลวในการสร้างเขตบัญชนที่มั่นคงในซูมี หรือคาคอฟ การรุกในเคิร์สและเบลกรอดได้ทำให้แน่ใจว่า โดยการยืดกองกำลังที่ขาดแคลนของรัสเซียให้มากยิ่งขึ้นยิ่งกว่า เมื่อการรุกเหล่านั้นสิ้นสุดลง รัสเซียโดยพื้นฐานแล้วไม่มีอะไรที่จะใช้สร้างเขตบัญชนได้ แม้กระทั่งตอนนี้ รัสเซียกำลังทดสอบชายแดนของยูเครนด้วยการโจมตี เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ มีรายงานว่าความสูญเสียของรัสเซียเทียบเท่ากับเกือบ 2 กองพันในเพียง 24 ชั่วโมง เนื่องจากการโจมตีเหล่านี้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแผนกันชนไปได้ดีแค่ไหน
สำหรับภูครอสก์มันยังยืนหยัดอยู่ แม้ว่ารัสเซียจะอ้างอย่างผิดๆว่าพวกเขายึดครองมันแล้ว ยูเครนค่อยๆ ถอนตัวออกจากเมือง ในขณะที่พันเอกวลาดิเมียร์ พาฟลุก หัวหน้าฝ่ายสื่อสารของกองกำลังโจมตีทางอากาศยูเครน กองกำลังตอบสนองรวดเร็วที่ 7 เปิดเผยในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ แต่การถอนตัวนั้นเป็นอย่างฉลาดและมีชั้นเชิงสำหรับทุกๆ นิ้วที่รัสเซียได้รับในทิศทางภูครอสก์มันกำลังทำให้เลือดของกองทัพของมันไหลออกอย่างมหาศาล ลองย้อนกลับไปดูสิ่งที่ยูเครนทำในเคิร์สและเบลกรอดเมื่อต้นปี 2025 มันโจมตี จากนั้นก็ถอนตัวออกไป ทำให้กองทัพของรัสเซียแตกสลายจนไม่สามารถสร้างเขตบัญชนได้ สิ่งที่คล้ายกันกำลังเกิดขึ้นในภูครอสก์รัสเซียอาจยังคงอ้างสิทธิ์ในเมืองนี้ แต่เมื่อถึงเวลาที่มันมี กองทัพภูครอสจะหมดแรงก่อนที่จะต้องเผชิญหน้ากับเข็มขัดป้อมเฟอร์ที่ของเมืองในโดเนสก์ที่อ่อนแรงลงมากกว่าเดิม และในกรณีที่คุณไม่ได้จับมัน วันที่ 7 กุมภาพันธ์ไม่ใช่ฤดูร้อน 2025 ภูครอสถือให้แน่นต่อไป อย่างน้อย 6 เดือนกว่าที่มันควรจะเป็น และกองทัพรัสเซียได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากในการพยายามยึดครองมัน ในอีกไม่นาน เราจะบอกคุณว่าสิ่งที่ยูเครนทำในปี 2025 อาจเป็นการปูทางให้สิ่งที่มันทำในช่วงต้นปี 2026 แต่ก่อนที่เราจะทำเช่นนั้น นี่คือสิ่งที่ความล้มเหลวของการรุกในช่วงฤดูร้อนของรัสเซีย ซึ่งเกิดจากการรุกอย่างลึกลับ 3 ครั้งของยูเครนได้ทำจริง ๆ ตามที่สภาแอตแลนติก ความล้มเหลวของการรุกในช่วงฤดูร้อนของปูติน ควรช่วยหักล้างนิทานที่ยังอยู่เกี่ยวกับชัยชนะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของรัสเซีย เป็นเวลานานเกินไปที่การรับรู้ในระดับนานาชาติเกี่ยวกับสงครามในยูเครน ถูกบิดเบือนด้วยแนวคิดที่เกินจริงเกี่ยวกับอำนาจทางทหารของรัสเซีย สภาบอกว่าการรับรู้นั้นหายไปแล้ว ตอนนี้รัสเซียดูอ่อนแอกว่าในสายตาของโลก มากกว่าที่มันเคยเป็นตั้งแต่เริ่มต้นการรุกรานของปูตินที่ยูเครน การสร้างนิทานของปูตินถูกเปิดเผยว่าเป็นเรื่องหลอกลวงเสมอ หมายความว่ารัสเซียกำลังดิ้นรนมากยิ่งขึ้น ในการควบคุมตอบสนองของนานาชาติ ต่อการรุกรานของมัน มันคือความล้มเหลวในความล้มเหลว การรุกทั้ง 3 ครั้งของยูเครนทำให้แผนสงครามปี 2025 ของรัสเซียพังทลาย และในมุมกว้าง มันยังทำให้แผนของปูตินที่จะมีอิทธิพลต่อประชาคมนานาชาติพังทลายด้วย ตอนนี้กลับมาดูสิ่งที่เราเห็นในยูเครน หลังจากแผนของปูตินล่มสลาย การรุกอย่างลึกลับทั้ง 3 ครั้งเป็นเพียงเครื่องเบ็ด ปีนี้ยูเครนวางแผนจะยัดเครื่องจานหลักให้ปูตินตกคารม รัสเซียอยู่ในสถานการณ์ที่จนมุม ถึงขนาดที่แม้กระทั่งกลยุทธ์การทำสงครามที่คล่องตัว ที่ทำให้มันสามารถได้รับชัยชนะในยูเครนในช่วงต้นสงครามก็ไม่ช่วยอะไร รัสเซียไม่มีรถแท้งในตอนนี้
และรูปแบบสงครามที่ปูตินโปรดปรานก็จบลงแล้ว คุณสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้ในวิดีโอของเรา และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมสมัครรับข้อมูลจาก Military Show เพื่อให้คุณรู้เสมอว่าเกิดอะไรขึ้นในยูเครนจริง ๆ ตอนนี้ทั้งหมดนี้นำเรากลับไปสู่การหักมุมที่เราได้หยอกล้อหลายครั้งในวิดีโอนี้ และการเปิดโปงคำโกหกของเครมลินโดยยูเครน มีส่วนทำให้เกิดการหักมุมนี้
ดังนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยพื้นฐาน ในช่วงเวลาเดียวกันที่ยูเครนกำลังยึดดินแดนคืนจากรัสเซียในคาคอฟ และซาปาริเซีย บล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียอ้างว่ายูเครนกำลังได้รับชัยชนะที่อื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บล็อกเกอร์เหล่านั้นอ้างว่ายูเครนกำลังเปิดฉากการรุกใกล้ชายแดนระดับภูมิภาคของซาปาริเซีย และในดีนิโปรเพโตรวัคส์ ยูโรไมเดนเพรสรายงานว่าบล็อกเกอร์อ้างว่ายูเครนกำลังผลักดันเพื่อยึดดินแดนคืนในชูโรกาและโนโวโปรโอบิฟกา เช่นเดียวกับในนาโวเซลสกีซึ่งอยู่ทางเหนือของจูลิโพ บล็อกเกอร์เสริมว่าการสูญเสียการเข้าถึงสถานีสตาร์ลิงก์ในหมู่กองกำลังของรัสเซีย อันเนื่องมาจากการตัดสินใจของอีลอน มัสก์ที่จะปราบปรามสถานีที่ผิดกฎหมาย และสภาพอากาศที่มีหมอกซึ่งเกิดจากฤดูหนาว มีส่วนทำให้ยูเครนได้รับชัยชนะ ดินแดนอื่นๆ ใกล้อเล็กซานดริฟกาและจูลิโพที่บล็อกเกอร์อ้างว่ายูเครนกำลังโจมตี คือโพรลุกี้ โซริยา ปิสกี้ โอริทิน เวลิกา โนโมซิลา โดราพิเลีย และนิคมเทโรโวที่เรากล่าวถึงก่อนหน้านี้ ตอนนี้บนพื้นผิว ทั้งหมดนี้สมเหตุสมผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของการตั้งถิ่นฐานในซาปาริเซียโอบลาส ยูเครนกำลังยึดดินแดนคืนที่นั่น แต่มีบางอย่างเกี่ยวกับทั้งหมดนี้ที่ค่อนข้างน่าสงสัย สำนักข่าวหลายแห่งเริ่มตั้งคำถาม รวมถึงคำถามใหญ่ว่าทำไมบล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียหลายคนที่มีความสัมพันธ์กับเครมลิน ถึงเปิดเผยสิ่งที่เทียบเท่ากับการสูญเสียดินแดนครั้งใหญ่ ที่ทำให้ปูตินและกองทัพรัสเซียทั้งหมดย่อยยับ และจำไว้ว่าเราขอให้คุณจำเทโรโวไว้ในใจก่อนหน้านี้ในวิดีโอ นี่คือเหตุผล ดังนั้นตามที่สถาบันเพื่อการศึกษาเรื่องสงคราม ISW ยูเครนไม่ได้เปิดฉากการรุกตอบโต้ในดินแดนส่วนใหญ่ที่บล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียเน้นย้ำ แต่ไม่ได้หมายความว่ารัสเซียยังคงควบคุมดินแดนเหล่านั้นอยู่ อาจไม่เคยทำ สิ่งที่เราเห็นในการอ้างสิทธิ์เหล่านี้เกี่ยวกับการโจมตีตอบโต้ครั้งใหญ่โดยยูเครน ISW แนะนำคือ รัสเซียพยายามที่จะปกปิดสิ่งที่เกิดขึ้นจริงตามแนวรบ ISW ชี้ให้เห็นถึงคำแถลงที่พันเอกวลาดิสลาฟ โวลาซิน ซึ่งเป็นโฆษกของกองกำลังป้องกันทางใต้ของยูเครน ที่ปฏิบัติการในซาปาริเซีย ตามที่โวลิชินกล่าว ยูเครนไม่ได้ยึดเทโรโวคืน มันรักษามันไว้ รัสเซียพยายามแทรกซึมทหารเข้าไปในนิคม เพื่อที่จะชักธงรัสเซีย แต่ผู้แทรกซึมเหล่านั้นถูกปิดตัวลงอย่างรวดเร็ว ความจริงคือแนวหน้าอยู่ห่างจากเทโรโวประมาณ 10-15 กิโลเมตร หรือ 6.2 ถึง 9.3 ไมล์ และตามที่โวลิชินกล่าว การอ้างสิทธิที่ผิดพลาดของกองทัพรัสเซียว่า ยูเครนได้เปิดฉากการโจมตีตอบโต้ครั้งใหญ่ในนิคมเหล่านั้นก็ถูกสร้างขึ้นเช่นกัน ตอนนี้เป็นไปได้ว่าโวลาชินพยายามที่จะป้องกันไม่ให้ผู้คนเห็นมือของยูเครนที่นี่ อย่างไรก็ตาม ISW แนะนำว่ามีแนวโน้มมากกว่าที่บล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียทำการอ้างสิทธิ์ในการโจมตีตอบโต้ เพื่อซ่อนความจริงที่ว่ารัสเซียไม่เคยถือครองดินแดนที่พวกเขาอ้างว่ายูเครนกำลังโจมตีเลย มันอยู่ในการครอบครองของยูเครนมาตลอด การปลดปล่อยที่กล่าวหาเป็นฉากควันไฟที่จัดทำขึ้น เพื่อซ่อนความจริงที่ว่ารัสเซียได้ขยายความสำเร็จในสนามรบของตนอย่างมากโวลิชินตั้งข้อสังเกตว่ากองกำลังรัสเซียได้ขยายความคืบหน้าของพวกเขาในพื้นที่ และประเมินว่าตอนนี้พวกเขากำลังพยายามจะใช้การอ้างสิทธิ์เกี่ยวกับการโจมตีตอบโต้ของยูเครน เพื่อจัดการกับคำโกหกของพวกเขา ISW รายงานว่าตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป หมายความว่าอย่างน้อยส่วนหนึ่งของการโจมตีตอบโต้ของยูเครน หรืออย่างน้อยส่วนที่บล็อกเกอร์ทางทหารของรัสเซียอ้างว่ากำลังเกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลย พวกเขาไม่จำเป็นต้องทำ ยูเครนถือครองนิคมเหล่านั้นอยู่แล้ว เนื่องจากรัสเซียล้มเหลวในการยึดครองมันมานานแล้ว ดังนั้นเราต้องถามคำถามว่า เรารู้อะไรอย่างแน่นอนหลังจากเปิดเผยเรื่องนี้ เริ่มต้นคือ เรารู้ว่าผู้บัญชาการแนวหน้าของรัสเซียกำลังส่งรายงานที่เป็นเท็จของความสำเร็จของพวกเขากลับไปยังเครมลิน สันนิษฐานว่าเพื่อให้ปูตินมีความสุข เนื่องจากทหารของพวกเขาล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการทำสิ่งที่พวกเขาอ้างว่ากำลังทำอยู่ นอกจากนี้เรายังรู้ว่ายูเครนยังคงเปิดฉากการโจมตีตอบโต้อย่างมาก จากนิคมทั้ง 4 ที่เรากล่าวถึงก่อนหน้านี้ในวิดีโอ มีเพียงการยึดเทโรโวคืนที่ถูกตั้งคำถาม เพราะยูเครนดูเหมือนจะถือครองดินแดนนั้นไว้เสมอ หมู่บ้านและเมืองอื่นในคาคอฟและซาปาริเซีย ที่ยูเครนรายงานว่ายึดครอง รวมถึงชูคิฟกา คาซาชาโลปัน และเปตริกา ไม่ได้อยู่ในลิสต์ของบล็อกเกอร์ ดังนั้น รัสเซียยังคงสูญเสียดินแดนให้กับการโจมตีตอบโต้ของยูเครน แค่ไม่มากเท่าที่รัสเซียอ้างว่า พยายามจะซ่อนความจริงที่ว่ามันโกหกเรื่องดินแดนที่มันถือครองอยู่ และสิ่งสุดท้ายที่เรารู้อย่างแน่นอนคือ สิ่งนี้ยูเครนกำลังโจมตีอย่างแน่นอน แม้ว่าจะไม่ใช่ในสถานที่ที่บล็อกเกอร์ของรัสเซียอ้างสิทธิ์ เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ เซอร์ยี่เจบาสกี้รายงานว่าราว1ใน 4 ของการต่อสู้ทั้งหมดระหว่างกองกำลังยูเครนและรัสเซีย ในบางพื้นที่ของแนวรบ 1,000 กิโลเมตร หรือ 745 ไมล์กำลังถูกขับเคลื่อนโดยยูเครนไม่ใช่รัสเซีย กล่าวอีกนัยหนึ่ง การ